ปะ น้องตัดเหรอ
Uh, with machine. Uh, something. Very bad.
นาย you can put
Farmer.
ทำงานในสวนนี่มา
Farmer.
คนทำงานโรงงานคนทำงานออฟฟิศอ่ะไปเลย แบกไป มันจะไปหย่ำได้อย่างนั้นพอมีกระตา
Okay.
อันนี้อยู่ถนน อันนู้นบ้านลุงเดชนะคะ ถนน ลงลึ่ง ปักไม้ไว้ปลูกต้นไม้ก็จะเอาเป็นแถวงามๆสองคนก็หลาน ปล่อยมันสองวันก็จะกลับบ้านแล้วไง ก็เลยปักไม้ไว้เดี๋ยวจ้างคนมาปลูก เสร็จแล้วเจ้าสองวัน อันนี้ข้างบนนะคะ อันนี้มีข้างบนเนาะ ตีมันยาว นู่นต้นสาดต้นนู้นเนาะ สมศรีทำฝั่งเดียวพอฝั่งปุ่นเป็นต้นต้นต้นฝรั่งกับต้น กล้วยแล้วเราก็เลยไม่ได้ทำก็ทำฝั่งนี้ ยาวลงมา นี่ตีสมศรีมันยาวลงมาอีกเนาะ
Where is the Nam?
<laughs>
Did I want my Nam?
อันนี้เนี่ยลงไป ลงไปยาวลงไปพูน ถึงเสาไฟฟ้าเลย ปรับพื้นที่แล้วก็ขุดคลองใส่ไก่เนาะ หนึ่งคลองสองคลอง สามคลองตรงกลางสี่คลองนู่นติด ติดปุ่นเลย มาทางนี้ก็เป็นสระกับบ้านลุง จ้ะคุณสามีรอ คุณลุงกำลังไปเปิดน้ำเหมียงน้ำมันมาจากเหมียงบนปุ่นเนาะ แม่โคกำลังเซตคุณสามีเปิ่นรอพอน้ำคิดว่าน้ำจะมาบุ้มบุ้มเหมือนหน้าฝายปุ่นมันจะไปมาบุ่มได้เจในน้ำเหมียงเนาะมันก็ลาลงมาทีน้อยๆทีละน้อยมันตันใจแกแกบอกปีหน้ามันก็น้ำจะเต็ม <laughs> ฮัลโหล you see ไหม นี่ already come you see my scat tomorrow you come looking
Yes, it's, it is. It is very great.
You have to wait for all night.
It's scary amounts of water.
You have to go looking there, not water, not come, same that one.
Uh, yeah, yeah, yeah. We see tomorrow.
แต่เจ้ามันเปิด What's wrong?
Only one give water.
เอาเต็มต่อนั่นอ่ะ แต่มันก็คงมา
ลุงเอามีดเคลียร์เคลียร์นี่ก็น้ำตอนนี้มันไหลลงมันมา
เอาลูกหลังไหลเลยนะ
เคลียร์ต่ออันนี้อันที่อันนี้
Dead.
เออ
บอกเขาเอาใหม่
มันก็อยู่นี่
Crazy.
ฟังนี่ฟังอันนั้นอันนี้อันนี้ลุง
He find the eel.
อันนี้อันนี้อันนี้ เออน่ะ
น้ำกำลังเปิดมาอันเจ้งอะ
ที่เจ้ายังเปิด
เอ้าเปิดคุ้มได้กันน้อง
ก็ไปคุดแล้วแล้วลุง ตอนที่แมคโครมาวางต่อนี้แล้วนะที่จะเปิดได้เลยมันเปิด ดีนะมันเปิดหน้ามาบ่
วางต่อคำเนี่ยเนี่ย
ก็น่ะก็ดีกับเปิดหน้ามาเปิดเปิดหน้ามากับมีน้ำนะบ่
โอ้โหมันแห้งจะได้มันก็ดึงมาเหรอวะ ก็กลัวหรอก
Bye we come do tomorrow.
มาแล้ว
Yeah, yeah, it's fine. I'm
ลงแล้ว
I'm happy.
เฮ้ย สักที
Everything open now. It's good. It's I'm very happy, honey.
ไอ้ ก็ลุง
I think it's been some great days.
ยิงกูจะพัง
ลุงเดียวยาวอย่ามากินนะ จะไปกินจิ้นย่างบ้านว่ะ จะไปกินจิ้นย่างบ้านว่ะ จะจะไปบ้านกะ ไปก็ได้ล่อมบุจะมาส่งจากรถไปเปิ่นใส่ซาเล้ง เด้อ ไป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 หลายห้องพยาบาล เอาเล่นดินแล้ว เอาไป
One point, he take
ฮะ
We are going to take those up. First we dig a little bit and we take the tubes up, put and put down. And then he jump down, easy, walk around. Okay, so I go down. Yes, I go down. <laughs>
<laughs>
Then he weigh nothing.
Yeah.
And then come hundred kilo.
<laughs> คุณสามีบอกว่า ลุงเทลงไปในขี้เปิ้มเป็นอย่างสักอย่าง ฉันลงไป บุ้มขี้เปิ้ลลมขี้เปิ้ลเกิงขา
Go!